ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้แค่ผมอยากจะมานำเสนอเรื่อง งานซ่อมนะครับงานซ่อม ตัวนี้เป็น Daiwa นะครับ Daiwa TATULA หนึ่งร้อย H นะครับรอบ หกจุดสาม นะครับ ก็ตอนที่ได้มานะครับเป็น น่าจะเป็นรอกมือสองมือสาม นะครับ สภาพเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้มุมขวานะครับว่า ได้มาตอนแรกเป็นยังไงบ้างนะครับ แขนจับนะครับไม่มีน็อปนะครับอันนี้ได้น็อปมานะครับ ก็หาซื้อจากเพจทั่วๆไปนะครับ ของ ใน Facebook นะครับเพื่อนๆลองหาดูนะครับเป็นเป็นน็อปนะครับตัวนี้ที่ผมได้มาก็คือเป็นน็อปของ Pixie นะครับ Pixie เนาะ ส่วนอะไรนะครับที่ นำมาเปลี่ยนนะครับก็อยู่กองด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับ หลายชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับที่จะมานำเสนอ ให้เพื่อนๆได้ ชั่งใจนะครับ ก็ในส่วนของ ซ่อมแล้วคุ้มไหมนะครับ คือถ้าถ้าใครที่รักการตกปลาอยู่แล้วสำหรับผมผมถือว่าซ่อมก็ก็ก็คุ้มดีนะครับ ตัว รอกที่ผมได้มา พันต้นๆนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าพันต้นๆนะครับตัวนี้เป็นทันราปีน่าจะประมาณปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าประมาณนี้นะครับ ได้มาครั้งแรกก็สภาพค่อนข้างยับพอสมควรนะครับถือตอนแรกก็คือ เอ่อถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ไม่ได้ไม่อาจจะเฟืองขึ้นมือบ้างนะครับ แต่ผมก็ได้ถอดนะครับทุกชิ้นส่วนออกมานะครับแล้วก็ นำมา modify ใหม่ทั้งหมดนะครับหรือว่ายกเครื่องนั่นเองเนาะเอาพูดกันง่ายๆว่ายกเครื่องนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลซ่อมพร้อมบวกตัวซื้อมานะครับ ก็เฉียดเฉียด ห้าพัน นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเฉียด ห้าพัน แต่ว่าไม่ได้ซื้อทีเดียวนะค่อยๆทยอยซื้อหาซื้อตามเพจของนานาที่ ที่เขา ระเบิดรอกนะครับตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเนาะเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกก่อนเลยเนาะตัวแรกที่ผมเปลี่ยน เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ให้ดูนะครับตัวที่ผมผ่าผ่ารอกไปแล้วนะครับแล้วก็ล้างแล้วก็เปลี่ยนด้านในทั้งหมดไอ้ที่กองอย่างนี้คืออะไหล่ทั้งหมดนะครับอะไหล่ทั้งหมดเลยที่ที่ผม ได้เปลี่ยนของของ ของเจ้าตัวเนี้ยออกมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับมีทั้งตัวที่เป็น เป็นของแท้นะครับ แล้วก็ของที่ custom มานะครับ หลายๆชิ้นเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจาก แขนหมุนนะครับ แขนหมุน แขนหมุนตัวนี้ที่ได้มานะครับ ต้องบอกว่ามีแต่แขนอย่างเดียวนะครับ ตัว knob ไม่มี knob knob ตัวนี้ได้ของ Pixie มานะครับ Pixie มา น่าจะคู่ละสองร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ทั้งสี่ สี่ตัวเลย ลื่นนะครับ ลื่นทีเดียวเนาะ ตัวนี้ถือว่าลื่นมากนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือ น็อตหัวเสานะครับ ตัวนี้ที่ได้มานะครับ เกลียวด้านในน่าจะ สึกหรอไปหมดแล้วนะครับ แล้วฝาปิดก็ แตกด้วยอะไรด้วย ผมก็เลยตัดสินใจคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมกรองนี้เนาะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เอาตัวของผมมีฝาปิดเหลืออยู่นะครับ ก็เลยนำมาโมใส่นะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ก็จะได้ปรับคอนนะครับ ปรับคอน ตัวนี้ผมใส่สีดำเลยนะครับ รู้สึกมันดุดีนะครับ ใส่สีดำนะครับ ตัวนี้ไม่มีกิ๊กเสียงนะครับ ตัว standard ของ Tatula ตัวนี้ก็ไม่มีกิ๊กเสียงอยู่แล้วนะครับ ก็เอาสีดำมาใส่นะครับ สวยดีนะครับ ส่วนตัวที่ได้มาน่าจะเป็นสีแดงประมาณนี้ครับ น่า น่าจะเป็นสีแดงนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ รอกตัวนี้ถือว่าขึ้นมือนะครับ ขึ้นมือเลยทีเดียวนะครับ ตัวต่อไปที่ผมเปลี่ยนก็คือชุด ชุด main gear นะครับ แล้วก็ pinion gear ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าผม รื้อดูแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า เฟือง เฟืองนะครับ เริ่มไปแล้วนะครับ อาจจะเรื่องของการขาดจระบีนะครับ ขาดงาน maintenance นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ที่ได้มานะครับ ตัวนี้ที่ได้มาก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ main main gear กับ pinion gear นะครับ แต่ว่านะใน ในเพจให้ครบชุดเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ให้มาครบชุดเลยนะครับ มีแผ่น เอช ที หนึ่งร้อย นะครับ แผ่นกด กงจักรเตะนะครับ แล้วก็แผ่น แผ่นผ้าเบรกรองอยู่ด้านล่างนะครับ ถือนี้ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้มา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ใหม่ๆเลยนะครับ ได้รอบ ได้รอบตามรอบนี้นะครับ ได้รอบตามรอบคือ หกจุดสาม มานะครับ ได้รอบตาม หกจุดสาม มานะครับ ชิ้นต่อไปนะครับที่เปลี่ยน แป้นกด free spool นะครับ ก็ตัวนี้นะครับแนะนำ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ก็ ตัวนี้รักษาดูแลหน่อยนะครับ รักษาดูแลยังไงเอ่ย ก็คือหนึ่งเลยการหยอดน้ำมัน อขออภัยการใช้จระบีนะครับจระบีแต้มไว้บริเวณนี้นะครับเนี่ยครับแต้มไว้ตัวที่แป้น แป้นรองกดตัวนี้ครับทั้งสองข้างเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาเรากด free spool ทุกครั้งมันจะมีการเสียดสีนะครับแต่ถ้าเรามีสารหล่อลื่นมาเพื่อประคองเนี่ยมันมันจะช่วยยืดอายุงานได้อยู่นะครับก็ตัวนี้ น่าจะจาก Lazada นะครับสองร้อยเจ็ดสิบครับประมาณนี้เนาะ ตัวนี้แผ่นแผ่นรองกดนะครับ ตรงรุ่นนะครับพยายามหาให้ตรงรุ่นตัวนี้ได้มาอยู่ที่ น่าจะสี่ร้อยบาทนะครับ จากจากจากเพจนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ เปลี่ยนตรงไหนครับรื้อหมดนะครับเปลี่ยนบริเวณนี้นะครับถ้าไม่เปลี่ยนเวลากด นะครับเวลากดตรงนี้ มันจะเกิดช่องว่างอยู่นะครับก็เลยจะต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อความ smooth มากขึ้นนะครับ นะครับ smooth ลื่นนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับที่เจอปัญหาคือน็อต น็อตตัวนี้คือน็อตอะไรนะครับน็อตตัวนี้คือน็อตยึดเสานะครับด้านในนะครับสองตัว ที่ได้มา ที่ถอดออกมานะครับก็คือหัวเนี่ยไปหมดแล้วนะครับด้วยอาจจะ การถอด ที่ใช้เครื่องมือไม่ตรงรุ่นนะครับ หัวก็เลยน่าจะยับเยินนะครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับตัวนี้น่าจะได้มาประมาณแปดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้ครับจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นขึ้น ขึ้นในนี้ให้นะครับขึ้น ตารางให้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เฟือง เฟือง ที่คู่กับ เฟืองตัวหนอนนะครับ ตัวนี้ก็จาก รื้อและละเอียดนะครับผมเจออยู่ตรงจุดหนึ่งนะครับบริเวณจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับฟันมันบิ่น เวลาบิ่นก็คือมันจะจะขัดกับ เขาควายนะครับ นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับติด นะครับมันไม่ smooth นะครับ ติดทำอะไรเกิดขึ้นครับก็จะทำให้เฟืองตัวนี้นะครับที่เป็นแบบสวมเรามีร่อง ร่องอยู่นะครับ มันทำให้หมุนฝืดนะครับ หมุนฝืดเสร็จแล้วทำให้บริเวณรูดนะครับรูดไปเลยนะครับอันนี้สิ่งที่ได้มาตัวนี้ เฟืองตัวนี้นะ ตัวนี้จำราคาไม่ได้นะครับ น่าจะ สองร้อยหรือประมาณนี้ครับน่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับได้มาชุดหนึ่งนะครับ ตรงรุ่นนะครับตรงนี้เป็น ได้ตัว ทาทูล่าที่ตรงรุ่นมานะครับตัวนี้สองร้อยนะครับ เฟืองสับปะรดแล้วก็ตัวเขาควายด้วยนะครับสองร้อยบาทนะครับ ได้เกือกม้ามาด้วยนะครับเกือกม้าต้องบอกว่าได้เกือกม้ามาด้วยครับเกือกม้ามีมูลค่าพอสมควรนะครับน่าจะตัวละร้อยกว่าบาทนะครับถ้าถ้าซื้อใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น เป็นน็อต น็อตตัวนี้สามร้อยนะครับ ทำไมถึงแพงจังนะครับเพราะว่าน็อตตัวนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในเวลาเราเปิดฝานะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาฝั่งนี้ให้นะครับ เวลาเราเปิดฝามันจะมีน็อตน็อตยึดกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือมันเป็นตัวที่เล็กมากนะครับสำหรับ ตัวที่มาจากโรงงานนะครับรอกทุกตัว น็อตเนี่ยจะถูก จะถูกแต้มน้ำยากันคลายอยู่แล้วนะครับ เวลาใช้เครื่องมือก็พยายามใช้ให้ตรงนะครับ ให้ตรงให้พอดีที่สุดนะครับ เครื่องมือในการแกะรอกนะครับ รอกมันเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ค่อนข้างจะเล็กมากครับอ่าก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังเยินอยู่นะครับ แต่ว่ายังโอเคอยู่ แต่ตัวเนี้ย ตอนได้มาคือถอดไม่ออกเลยนะครับ ถอดไม่ออกก็ จำเป็นต้องใช้เครื่องมือในการ ถอดออกมานะครับ ก็สำหรับรอกตัวนี้นะครับ ค่อนข้างลื่นนะครับสำหรับอัปเกรดชุดด้านในหมดแล้วนะครับ เกือบ สองถึงสามพัน นะครับแนะนำอีกนิดนึง spool spool ตัวนี้ ซื้อมาจากเว็บ นะครับ ก็ ค่อนข้างเบานะครับ ตัวเดิมนะครับ ระบบ ระบบไม่ใช่ เอส วี นะครับ ตัวนี้คือเป็น เอส วี แล้วนะครับ ตัวเดิมจะเป็น MaxForce Z ครับ MaxForce Z คือลักษณะของของมันจะมีเม็ดที่กลางกลางออกนะครับ แล้วก็จะยกลูกถ้วยขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้คือใส่ใส่ตัวของ เอส วี พอดีเลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ ตัวนี้ สามสิบสี่ นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวแกนนะครับ แกน ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าจะยาวประมาณอยู่ที่หก สามสิบหก หกสิบหก มิลประมาณนี้นะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับ รีวิวนะครับ ตัวนี้ก็คือแบบลื่นๆนะลื่นมาก ต้องบอกว่าลื่นมากนะครับ ลองดูนะครับ ลื่นมาก ระบบเบรกไม่มีปัญหานะครับ ดังเหมือนเดิมนะครับ คลิกเสียงปกตินะครับ แล้วก็ free spool ปกตินะครับที่ ไม่ได้คายนะครับ แน่นนะครับ ถือว่าแน่นมากนะครับ ตีเบาได้ไหมได้ครับ ก็ถือว่าตีเบาได้สักระยะหนึ่ง ได้ระยะพอสมควรนะครับ อาจจะสู้รอกพวกกลุ่ม แอร์ steam ไม่ได้นะครับ ถ้ากลุ่มแอร์คืออาจจะเบากว่านี้นะครับสำหรับรอกทั้งหมดนะครับ ที่ชั่งล่าสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ กรัมโดยประมาณนะครับ รอกเป็นรอกรุ่นเก่า นะครับ ก็น้ำหนักที่ตัว frame body ตัวเฟรมกลาง เฟรมกลางเป็นอลูนะครับ อลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมของ Daiwa นะครับ เฟรมด้านข้างก็เป็นกลุ่ม กลุ่มกราไฟต์นะครับ นะครับ ก็ ถือว่า คุ้มสำหรับ คนที่รักรอกดีกว่าเนาะสำหรับใครที่คิดว่ามันแพงก็คือแพงนะครับด้วยอะไหล่แต่ละตัวมีมูลค่านะครับ มีมูลค่านะครับ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่จะซ่อมแซมรอก ด้วยตัวเองนะครับ ก็พยายามหา หารุ่นที่มันตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงเนี่ย มันจะใส่กันไม่ได้นะครับ เพราะว่า Daiwa ไม่ได้มีซีรีส์เดียวนะครับ Daiwa มีหลายซีรีส์นะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ อันนี้ปีเก่าแล้วนะครับ ก็ น้ำหนักจะ นิดนึงนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าลอกรุ่นใหม่ๆก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบลงมาแล้วครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ ปีใหม่ๆเนาะ ครับงั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ถ้าว่างก็จะมารีวิวตัวอื่นให้เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ลื่นๆนะฮะลื่นๆนะครับ นะครับ ลื่นมากนะครับ ขอบคุณครับผม